กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนครับไว้ผมกับ Black Desert Mobile นะฮะวันนี้นะครับตัวเกม ปิดอัปเดต patch นะครับแต่คือเปิดมานี่แบบโอ้โห นี่อัพแล้วจริงหรือนะฮะเรียกว่าปลดล็อกก็ได้นะฮะปลดล็อก patch จะดีกว่านะครับฉันมาดูบ้างครับว่าปิดไปแบบ3ชั่วโมงนี่โอ้โหคุ้มค่าอะไรบ้างนะครับ3ขีดนะครับอย่างแรกนะครับกดที่ Star ดวงดาวนะครับ ตอนนี้นะครับดวงดาวนะครับมีการปลดออกมาให้ใหม่นะครับมีการปลดเพิ่มเติมออกมานะครับถ้าสังเกตนะครับตอนนี้นี่เห็นไหมจะมีปลดเพิ่มครับมีปลดเพิ่มครับกด Knowledge ไปให้ดูเลยนะฮะปลดเพิ่มใหม่3อันนะครับจะมีอูฐนะฮะจากนั้นครับเราก็จะมีที่เป็นเนี่ยเป็นช้างนะครับแล้วก็เป็นเรือนะฮะคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมนะครับปลดล็อก Attack ปลดล็อก Defense อะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับเวลาเปิดปลดออกมาแรกๆแบบนี้ นะครับให้ใช้มุกนะครับมุกดำเนี่ยปลดล็อกไอ้พวกนี้ออกมาก่อนให้เลเวล11 12ครับแล้วอันเนี้ยก็เอาแค่3อันนี้ก่อนเลยครับมันจะได้ CP ที่ค่อนข้างเยอะนะฮะอันอื่นก็คือก็ random มัวซัวมัวซัวไปนะครับมันจะเป็นวิธีปลดล็อก CP ได้ค่อนข้างเร็วสำหรับของใหม่ๆแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูครับใช้ไม่เยอะครับใช้แบบมุกดำแบบประมาณแบบ 400-500 ครับประมาณนี้นะฮะอยู่เลยครับได้ CP ประมาณ 33 นะครับลองดูแล้วกันนะฮะคราวนี้อัปเดตอันที่2ครับคืออะไรนะฮะ3ขีดเหมือนเดิมนะครับกดไปที่ Arena นะครับ Arena ใหม่หรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะฮะตอนนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้นะครับ Arena Normal Arena นะครับตรงนี้นะครับปกติเวลาเรากดไปปุ๊บมันจะมีโหมดการรอคอยรอของรอนู่นรอนี่ถูกไหมนะครับการสู้แบบนี้ครับตอนนี้มีการปรับ CP ด้าน Defense เพิ่มขึ้นมาให้นะครับพูดง่ายๆคือสมมุติว่าเวลาเราสู้กับคนอื่นครับในโหมด Arena เนี่ยนะฮะมันจะทำให้เราอึดขึ้นนะครับเหมือนเขาเรียกว่า rebalance ครับทำให้เพิ่ม Defense ตัวเราขึ้นจะได้ทนมือทนเท้าได้นานขึ้น เขาบอกกันว่าถ้าของเดิมทนได้5ครั้งนะฮะถึงจะตายของใหม่จะทนได้ประมาณ7ครั้งนะครับเขาหวังว่าจะ enjoy มากขึ้นนะครับเอาจริงเจอ CP สูงๆมันก็ไม่ enjoy นะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับอันที่มาที่ปรับเพิ่มมาให้อีกนะครับนี่เลยลาโมเนสนะฮะลาโมเนสนะครับลาโมเนสนะครับมีการปรับ ranking มีการปรับอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่ได้ปรับ rank อะไรเลยนะฮะวันนี้ก็เหมือนกันครับมีการปรับ Defense เพิ่มครับปรับ CP ด้าน Defense เพิ่มขึ้นให้อย่างเดียวเลยพูดง่ายๆคืออึดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ normal arena นะครับหรือจะเป็น friendly หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลาโมเนสตรงนี้นะครับเพิ่ม Defense ขึ้นนะครับส่วน rank กับ Battle of the Sun ไม่ได้มีอะไรนะฮะไม่ได้ปรับอะไรให้นะครับเป็นโหมดของสายเติมเขานะครับสายฟรีก็ ก็มองตาปิบๆนะฮะ อันนี้ก็เพิ่ม defense ครับโหมดนี้และโหมดตรงฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ อัปเดตทั้งหมดจบแล้วครับ หมดแล้วฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ที่เหลือตอนนี้คือเป็นอีเวนต์ pure ๆนะฮะ ซึ่งอีเวนต์ไม่เข้าใจแบบไม่ได้ยากเย็นนะครับ อันนี้นะครับใช้เงินวันละ 1,000M นะครับ ซื้อนะครับไม่ใช่ได้หมดตามนี้นะฮะ random ได้นะครับ คือไม่หวังเลยเอาจริงครับอีหน้าหนังสือนะครับ คือซื้อมาทีไรเนี่ยแค่ tier 5เนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับว่าคุ้มค่าหรือเปล่าอะไรยังไงนะฮะ อันถัดมานะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ของ Battle of the Sun นะครับ เราสามารถลง Battle of the Sun ได้เลยนะครับ ครบตามจำนวนนะฮะ มันจะแจกครับไอ้พวกหินเอาไปอัปเดตภูตดำนะครับ ก็ตรงเนี้ยจะมีอยู่ประมาณ 300 นะครับ ฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ ตามมาติดๆนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์ของทะเลทรายเขานะครับทำตามนี้เลยนะฮะ เราสามารถหาของตรงนี้ได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ นั่นคือมีการแจกโค้ดนะครับ สามารถใส่โค้ดตามนี้ลงไปได้เลยนะครับ เราจะสามารถรับของได้ตามนี้นะครับ ก็จะมีน้ำให้ 2 ขวดนะครับ แล้วก็มีใบ Desert นะฮะ ตรงนี้ 1 ใบนะครับ อันนี้เป็นใบ 200 นะครับ เพราะฉะนั้นรับได้เลยนะครับ ถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะครับ Copy ได้นะครับ วางไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูครับ อัปเดตหลักๆทั้งหมดวันนี้โคตรสั้นและโคตรง่ายก็มีแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ